ขอไปรับปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่จังหวัดอุทัยธานีประจำปี 2567 ค่ะ
และขอขอบคุณนะครับท่านชาดาไทยเศรษฐ์ครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุทัยธานีเขต2ขอบคุณท่านปนัญญาไทยเศรษฐ์ครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีท่านธีรพัฒน์คัจจมาศครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานีท่านพลตำรวจตรีณรงค์เดชสะสมบูรณ์
ในลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านยังอยู่บนเวทีนะคะ เพื่อที่จะได้ รับชมนะคะการแสดงแล้วก็ท่านประธานจะได้มอบธงขอบคุณให้กับผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานครั้งนี้ต่อไปค่ะ
ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะฮะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับท่านปรีดาไทยเศรษฐ์ท่านนายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีครับท่านนายกปณชาไทยเศรษฐ์ครับ ครับและการแสดงชุดต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงสิงโตขึ้นดอกเหมยนะฮะ